สวัสดีครับ นะครับ และในวันนี้นะครับเป็นพละศึกษาออนไลน์ของนักเรียนชั้นป.3 นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ ที่เรามาเจอกัน สัปดาห์ที่แล้วครูได้สอนในเรื่องการเคลื่อนไหว ซึ่งครูได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าการเคลื่อนไหวมีทั้งหมด 3 แบบก็คือ 1. การเคลื่อนไหวอยู่กับที่ 2. การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่และ 3 ในสัปดาห์นี้นะครับก็คือการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ ซึ่งการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ครูว่านักเรียน น่าจะเคยปฏิบัติกันแล้ว แต่ว่าเราจะมาฝึกซ้อมและเรียนรู้เพิ่มเติมกันในชั่วโมงนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรียนกัน ให้นักเรียนนะครับ อย่าลืม สวมแมส กดเจล หรือฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปกัน อย่าลืมทบทวนนะครับ การเรียนของสัปดาห์ที่แล้วว่ามีอะไรบ้าง แล้ว ในเปิดเทอมหรือในชั่วโมงต่อไปครูจะมีเอกสารให้นักเรียนได้ทำเพื่อทบทวนความรู้นะครับ และความเข้าใจของนักเรียนเอง และก็ในวันนี้นะครับ การเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ นักเรียนคงจะสงสัยว่าการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ต้องทำยังไง หรือต้องปฏิบัติยังไง ในวันนี้เดี๋ยวครูจะมาชี้แจงและอธิบายให้นักเรียนฟังนะครับ การเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ก็คือ การนำทักษะการเคลื่อนไหวตั้งแต่ 1 อยู่กับที่ 2 การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับ มารวมกัน หรือมาใช้ด้วยกันโดยที่มีอุปกรณ์นะครับ เข้ามา เป็นตัวช่วยในการเคลื่อนไหวนะครับ หรือการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดทักษะใหม่ๆนะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกฝนนะครับ ซึ่งถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือการเล่นฟุตบอล การเล่นฟุตบอลคือการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ โดยใช้อุปกรณ์ยังไงก็คือ 1 ก็คือลูกฟุตบอล นะครับ มีลูกฟุตบอล มีโกลนะครับ นี่คือการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ ซึ่งนำทักษะการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่มาด้วย การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ ก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ในทักษะกีฬาฟุตบอลก็คืออะไรการที่นักเรียน ยืนอยู่เฉยๆแล้วหันมองฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่และ2การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ล่ะ ก็คือการเดิน การวิ่ง นะครับ การวิ่ง การเคลื่อนที่ไปยังอีกจุดหนึ่ง และการใช้อุปกรณ์ก็คือ การเตะลูกฟุตบอล การทุ่มลูกฟุตบอลนะครับ หรือการเคลื่อนไหวไปที่หนึ่งโดยที่มีลูกฟุตบอลไปด้วยอันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวโดยที่ใช้อุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอื่นๆนะครับ หรือเป็นกีฬาบาสเกตบอล เป็นกีฬาวิ่ง โดยใช้ไม้ผลัด หรือกีฬาวอลเลย์บอล ล้วนเป็นการเคลื่อนไหว แบบใช้อุปกรณ์ทั้งหมด อย่างนักเรียนส่งบอลกับเพื่อน โดยใช้มือหรือใช้เท้านะครับ ก็เป็นการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ทั้งหมดเลย และในวันนี้ครูมีทักษะใหม่ๆ แล้วก็กิจกรรมให้นักเรียนมาได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ กับเพื่อนๆ แล้วก็เรียนรู้ ไปกับครูด้วย เดี๋ยวครูจะบอกวิธีในการปฏิบัติและประโยชน์นะครับของการเคลื่อนไหว แบบต่างๆ การเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์หรือไม่ใช้อุปกรณ์นะครับ และก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายทุกครั้ง ครูได้บอกทุกครั้งทั้งในชั่วโมงเรียนนะครับ ที่โรงเรียนหรือสัปดาห์ที่แล้วครูก็ได้แจ้งไปแล้วว่าก่อนออกกำลังกาย เราจะต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อได้รับบาดเจ็บนะครับ การอบอุ่นร่างกายก็เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมนะครับ ของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ให้มีความพร้อมก่อนการปฏิบัติกิจกรรม ไม่ว่าจะหนักหรือเบา เราควรยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ให้เรียบร้อยก่อน และให้มีความพอดีไม่น้อยจนเกินไป หรือไม่มากจนเกินไปนะครับ เอาให้พอดีพอดี แล้วต่อไปเดี๋ยว เราจะไปอบอุ่นร่างกายพร้อมกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาอบอุ่นร่างกายพร้อมกันเลยนะครับ การอบอุ่นร่างกายของเราเราจะ อบอุ่นร่างกายทุกส่วนของร่างกายนะครับ ตั้งแต่ข้างบน จนถึงเท้าเลย ก็ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะครับ อย่างแรกมาเลยทำไปพร้อมกันเลย ยืดตรงๆนะครับ เหยียดให้ตรง เหยียดให้ตรง เปลี่ยนท่าครับ เปลี่ยนท่า ดึงแขนเข้าหาลำตัวนะครับ ยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ เปลี่ยนข้าง ต่อไปชูมือขึ้น ชูมือขึ้น คราวนี้เอามือไปแตะที่แผ่นหลังนะครับ แตะที่แผ่นหลัง และเอาอีกมือนึง ดึงที่ข้อศอกนะครับ ดึงลงไป คราวนี้เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง ต่อไปเราบิดลำตัวนะครับบิดลำตัวเอามือเท้าเอวมือเท้าเอวแล้วบิดไปด้านข้างนะครับบิดด้านข้าง เปลี่ยนข้างครับ เมื่อกี้เราส่วนบนไปแล้วคราวนี้เรามาส่วนข้างล่างมั่งก็คือที่ขานะครับมายกขาขึ้นยกขาขึ้น นะครับดึงเข้าหาลำตัวทรงตัวให้ได้นะครับ ชึบ เปลี่ยนดึงด้านหลังครับดึงด้านหลังให้ส้นติดกับก้นเลย ดึงขึ้นคราวนี้ดึงขึ้น เปลี่ยนข้างเอาข้างนี้บ้าง ดึงไปด้านหลัง ดึงขึ้นเข้าหาลำตัว คราวนี้แยกขาออกแยกขาออกก้มไปแตะที่ปลายเท้าขวานะครับ ขาตรง เปลี่ยนข้างไปฝั่งนี้ คราวนี้ก้มแตะสลับ นะครับ20 ครั้ง เริ่ม 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 16 17 8 9 20และในขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ทัก ต่อไปนะครับวันนี้ การเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์นะครับก็จะมี 1 ลูกบอลแต่ถ้า นักเรียนคนไหนที่บ้านไม่มีลูกบอลหรือว่าอุปกรณ์ให้ใช้กระดาษกระดาษที่เหลือใช้นะครับมาขยำขยำขยำเป็นลูกกลมๆนะครับ ใช้ในการฝึกทักษะได้เหมือนกันนะครับส่วนคนที่มีลูกบอลก็เอาลูกบอลมา1ลูกนะครับวันนี้ครูจะฝึกการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์อย่างแรกเลยก็คือ การโยนลูกบอลขึ้นไปข้างบนแล้วรับ นะครับโยนแล้วรับโดยที่ไม่ให้ลูกบอลหลุดมือ เดี๋ยวครูสาธิตให้ดูหนึ่งรอบ วิธีการโยนนะครับโยนไม่ต้องสูงปึ๊บแค่นี้พอเรารับให้ได้ นะครับ step แรกโยน แล้วรับให้ได้ รับ2มือ เวลารับ2มือนะครับโยน2มือรับ2มือ10 ครั้งไปพร้อมกันเลย อันนี้โยนแล้วรับนะครับในทักษะที่1ซึ่งต่อไปทักษะที่2คราวนี้ เราจะโยนโดยที่ให้ลูกข้ามศีรษะมาในลักษณะนี้โยนมือขวาข้ามศีรษะมาแล้วให้มือซ้าย รับลูกบอลนะครับคราวนี้จะเป็นการโยน1มือ นะครับโยน1มือ แล้วรับ1มือ เดี๋ยวครูสาธิตให้ดู1รอบนะครับ กางแขนออกโยนปึ๊บ แล้วรับโยนรับโยน รับโยนรับ สังเกตนะครับตอนครูรับครูจะทำการย่อเข่าเพราะว่าจะเป็นการถ่ายน้ำหนักในการรับลูกบอล รับแรงตอนที่ลูกตกจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับคราวนี้ไปพร้อมกันเลย10 ครั้ง อันนี้เริ่มเพิ่มระดับความยากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับไปพร้อมกันเลย และอันนี้ก็เป็นทักษะที่2นะครับทักษะที่2ก็คือการโยนและรับโดยใช้มือเดียว คราวนี้ เดี๋ยวต่อไปเรายังอยู่ในทักษะการโยนอยู่ นะครับซึ่ง เดี๋ยว เราจะไปฝึกทั้ง2ทักษะ พร้อมกันคราวนี้เราจะฝึกโดยการต่อเนื่องไปเลยนะครับฝึกต่อเนื่องก็คือโยน แบบ2มือ20 ครั้ง พอโยนเสร็จก็เปลี่ยนเป็นมาโยนมือเดียวอีก20 ครั้ง และในทักษะต่อไปนะครับ เป็นทักษะการโยนเหมือนเดิม คราวนี้โยนแบบเมื่อกี้เลย โยน2มือ รับ2มือ แต่คราวนี้เราจะปล่อยให้ลูกบอล กระเด้งพื้นหรือกระดอนพื้น1ครั้งนะครับ โดยที่เราจะจับลูกบอลก่อนการจับ เมื่อเราโยนปุ๊บให้เราหมุนตัว1รอบ แล้วหันกลับมาจับลูกบอลที่กระดอนขึ้นจากพื้นมา ให้ได้ให้ลูกบอลกระดอนแค่1ครั้งนะครับ คราวนี้เป็นการทดสอบด้วยเป็นการทดสอบว่า นักเรียนสามารถทรงตัวได้ไหมทรงตัวได้ดีหรือเปล่าเพราะถ้าในการหมุน1ครั้ง หมุนมาถ้าเกิดหนูหมุนไม่ครบรอบคราวนี้หนูจะจับลูกบอลไม่ได้ฉะนั้นต้องฝึกทรงตัวให้ได้แต่ครูจะสาธิตให้ดู1รอบนะครับ จับให้ได้แบบนี้นะครับให้ลูกบอลกระเด้งหรือกระดอนพื้น1ครั้งพอนะครับเพราะพอเราหมุนปุ๊บเราต้องกลับมาเจอลูกบอลโดยที่ลูกบอลกระดอนขึ้นมาแล้วจับได้พอดี ต่อไปนะครับเปลี่ยนจากการหมุนเป็นการกระโดดหมุนเต็มรอบนะครับเมื่อกี้เรายืนแล้วเราหมุนเทิร์นปกติคราวนี้ให้เรากระโดดนะครับหมุนจ้ำเลย1รอบ ไป ต่อไปนะครับจะเป็นการเคาะหรือการเดาะลูกบอลกับพื้นนะครับ โดยใช้มือ นะครับ เพื่อเป็นการนะครับเสริมสร้างทักษะการเดาะบอลการ สร้างความคุ้นเคย หรือความเคยชินกับการเล่นลูกบอลนะครับ โดยการใช้มือ นะครับ ซึ่งการเคาะลูกบอลหรือการเดาะลูกบอลด้วยมือ จะใช้ ฝ่ามือนะครับ ในการ เดาะและ ที่ใช้ควบคุมลูกบอลในการออกแรง ในการควบคุมทิศทางนะครับ จะเป็นปลายนิ้วนะครับ เวลาเราเดาะบอลกับพื้นเราจะไม่ทำการตีนะครับ เราจะทำการดันลงนะครับ ดันแบบนี้ ดันลงแบบนี้ ดันลง สังเกตนะครับ จะใช้ปลายนิ้วแล้วออกแรงที่แขนนะครับ ใช้แขนออกแรงดันลง ดันลง ดันลงนะครับ จะไม่มีการตี จะไม่มีการใช้ฝ่ามือตีแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นวิธีการที่ผิดนะครับ ในการเคาะลูกบอล ซึ่ง ทักษะการ เดาะบอลนะครับ สามารถนำไปใช้ ในกีฬาชนิดต่างๆ ได้ อย่างเช่นบาสเกตบอลนะครับแฮนด์บอล นะครับ ซึ่งทำไมครูถึงเลือกใช้ลูกบอล เพราะว่าในการฝึกเริ่มแรกนะครับ ครูจะใช้ลูกที่มีน้ำหนักเบา ถ้าเกิดไปใช้ลูกบาสเกตบอลเลย เดี๋ยว จะเกิดการบาดเจ็บได้นะครับ ฉะนั้นครูต้องการ save นะครับ ความปลอดภัยให้กับนักเรียน ต่อไปนะครับ เราจะมาเคาะบอลกันนะครับ เดาะบอลโดยใช้มือ มาเลย เคาะลงพื้นไปเรื่อยๆนะครับ ข้างที่ถนัดก่อน ข้างขวานะครับ ครูถนัดข้างขวา ส่วนใครถนัดข้างซ้าย ก็เริ่มข้างซ้ายนะครับ ด้านข้าง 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 เคาะไปเรื่อยๆนะครับ เคาะไปเรื่อยๆ ใช้ปลายนิ้วบังคับนะครับ ออกแรงโดยแขน ต่อไป เปลี่ยนข้างนะครับ มาข้างที่ไม่ถนัดมั่ง มาข้างที่ไม่ถนัดมั่งนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นการออกกำลังกายทั้งสองข้าง นะพร้อมแล้วลองดูนะครับ กดบอลลงที่พื้น กดลงไป ใช้ปลายนิ้วนะครับ บังคับ ต่อไปลองสลับมาฝั่งขวา นะครับเมื่อกี้เราปฏิบัติแบบอยู่กับที่แล้วคราวนี้ เราจะทำการ เคลื่อนไหวโดยประกอบอุปกรณ์แบบเคลื่อนที่นะครับก็คือเราจะเดาะลูกบอลแบบเมื่อกี้โดยใช้มือนะครับเห็นไหมจากกลวยนี้ ไปอีกกลวยหนึ่งก็คือกลวยฝั่งนี้ นะครับซึ่งเราจะเริ่มทำจากช้าๆก่อนนะครับไม่ต้องรีบ นะใช้มือข้างที่ถนัดก่อนนะครับ เริ่มจากกลวยนี้ไปสู่กลวยนี้แล้วก็วนกลับนะครับโดยการอ้อมกลวย ต่อไปนะครับเป็นทักษะสุดท้ายนะครับครูจะให้นักเรียน นำทักษะที่ได้ทำได้ปฏิบัติมาเมื่อกี้ก็คือ 1 ทักษะการโยน2มือและรับ2มือนะครับโยนแล้วรับแล้วคราวนี้พอรับเสร็จ ต่อเนื่องด้วยการเดาะบอลนะครับเหมือนเดิมจากกลวยที่1ไปกลวยที่2นะครับแต่คราวนี้เมื่อไปถึงกลวยที่2ให้นักเรียนหยุด แล้ว โยน นะครับสองมือแล้วหมุนตัว จับบอลแล้วก็เลี้ยงกลับ กลวยที่1ก็คือโยนแล้วปล่อยให้บอลเด้งลงพื้น จับแล้วก็เดาะไปพอถึงกลวยที่2โยนหมุนตัว นะครับจับแล้วก็เดาะนะครับกลวยแต่ละกลวยจะมี หน้าที่ต่างกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลย สรุปนะครับการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์นะครับเป็นการเคลื่อนไหวที่เหมาะสมแก่การออกกำลังกายนะครับ และเหมาะสมสำหรับการพัฒนาทักษะไปสู่การเล่นกีฬานะครับ การเคลื่อนไหวทั้ง3อย่างก็คือแบบอยู่กับที่เคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์ถือว่าเป็นทักษะสำคัญนะครับที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันหรือ การนำไปเล่นกีฬาหรือ การนำไปออกกำลังกายนะครับเพื่อที่จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง สำหรับสัปดาห์นี้เราจบไปกับการออกกำลังกายแบบเคลื่อนที่นะครับครบแล้ว ทั้ง3อย่างก็คืออยู่กับที่เคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย